ครับ สวัสดีครับ SM Auto Car ครับ วันนี้นำเสนอนะครับผมรถตลาดอีกเช่นเคยนะครับ กับเจ้า Toyota Soluna Vios นะครับผม 1.5 E Auto นะครับผมปี 2004 จดทะเบียนปี 2004 รถ 2 ลำดับนะครับ รถเป็นสีเทาหรือสีบรอนซ์เงินนะครับผมมีการเก็บสีเคลียร์สีมาแล้วเบื้องต้นนะครับ แต่โดยรวมตัวรถได้หน้าตาเดิมหน้าหลังเดิมนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับผมเครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์แอร์เย็นนะครับ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตั้ม SM Auto Car นะครับเดี๋ยวเรามาชมรีวิวช้าๆชัดๆพร้อมๆกันนะครับเริ่มจากไฟหน้าด้านซ้ายตัวรถก่อนนะครับ ไฟหน้าเดิมแท้ของ Toyota นะครับสวยๆใสๆไม่มีแตกรายงานนะครับ กันชนหน้าสวยๆเลยนะครับคันนี้ผมเก็บสีมาให้หมดแล้วนะครับ เป็นตีอาบเลยนะครับผมเรียบร้อยมาให้ครบๆเลยนะฮะสีเต็ม 100%กระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะครับผมแล้วก็นะฮะไฟฝั่งด้านขวานะครับสวยๆเลยนะครับผมขัดมาให้เรียบร้อยนะ ไม่เหลืองไม่แตกนะครับผมตัวรถยังได้บางเดิมอยู่นะครับผม ฝากระโปรงก็ต้องมีตรงนี้หน่อยนะครับ แต่ยังได้บางเดิมไม่มีชนแล้วก็ไม่เคยติดแก๊สครับผมปีเก่าลึกขนาดนี้แล้วหาสภาพที่ไม่ติดแก๊สยากครับผมแก้มฝั่งซ้ายครับผม บางๆเดิมๆเลยนะครับ มิติเส้นสายนะครับ คิ้ว สวยๆเลยนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับแม็กเดิมแม็กศูนย์ขอบ 14 นะ รัดด้วยยาง 18565 R14 ตรงรุ่นเขาเลยนะครับ ยางก็ถ้าให้ดีก็คือให้เปลี่ยนเลยครับ เพราะว่าปี 14 นะครับผมคันนี้ผมทำราคาพิเศษนะครับผมราคาไม่แพงนะครับ นะฮะ ช่วงลงช่วงล่างก็โอเคครับแน่น ๆ เลยนะครับ กระจกโตโยต้าครับผม กระจกโตโยต้านะครับผมไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแตกนะครับผมภาษี3มีนา67นะครับ ยังไม่ขาดนะครับผม ฟิล์มเพิ่งติดมานะครับผมหน้า 40 หลัง 40แล้วก็ด้านข้างก็เป็น 60%นะครับ หลังคาครับผม หลังคาสวยๆเลยไม่มีลักยิ้มนะฮะเก็บมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ มิติเส้นสายตัวถังนะครับผม รถสวยดูดีมีเสน่ห์ครับผม เป็นตัวนี้จะเป็น4ดิสนะฮะ Vios gen แรกนะครับเป็น 1.5e จะให้เป็น4ดิสเลยนะครับผม ยาง ของ Maxxis นะครับผมปี 14 นะครับผม4เส้นเลยนะครับ สะโพกฝั่งด้านซ้ายครับผม รถยังได้บางเดิมอยู่ครับผมสีสันเต็มนะครับ โลโก้ยังอยู่ครบครับผม 1.5e VVTi โลโก้ Toyota นี่ฮะ Soluna Vios นะครับผมอยู่ครบเลยนะครับอันนี้ทะเบียนเพชรบุรีนะฮะกไก่คควาย9767นะครับ บางๆครับผม กระจก Toyota นะครับผม เห็นชัดๆเลยนะครับ ไม่มีแตกนะครับผม ถัดมามาดูฝั่งด้านขวาครับผมฝั่งขวานะฮะสะโพกฝั่งด้านขวานะครับ บางเดิมนะครับผมได้สีเต็มครับวันนี้เก็บสีมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะทุกบานเป็นกระจกโตโยต้าหมดนะครับคิ้วอุปกรณ์ต่างๆ ก็คืออยู่ครบหมดเลยนะครับผม นี่นะครับ มิติเส้นสายตัวถังรถนะสวยๆเลยนะครับ ดูดีมากครับผมสีเทาสีบรอนซ์เงินนะครับผมรถ2ลำดับนะครับผมไม่เคยติดแก๊สนะครับ ภายในสวยมากนะครับเป็นเบาะผ้านะครับ ถัดมาดูภายในเลยนะครับ ภายในเริ่มจากแผงประตูก่อนนะครับผมระบบไฟฟ้าใช้ได้นะครับ แต่อันนี้ผมยังไม่กดนะ เพราะว่าเพิ่งติดฟิล์มมาเมื่อเช้าวันนี้เลยนะของวันที่รีวิวนี้นะครับ ขึ้นสุดลงสุดทุกบานเลยนะครับผมใช้ได้หมดนะครับ ฟิล์มใหม่ๆเลยนะฮะเอาไปใช้กันยาวๆเลยนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ของเขาเลยนะครับผมไม่มีขาดนะครับผมไม่มีเลอะนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ พวงมาลัย3ก้านนะครับ ตรงรุ่น Vios นะฮะคอนโซลไม่มี รอยหรือรอยแตกร้าวนะครับ ผมไม่มีนะครับ ผมสภาพสวยๆเลยนะครับ วิทยุเดิมโรงงานเลยนะครับ ผมคันนี้เรทไมล์อยู่ที่200,000นะครับผม204,000นะครับผม อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ผมมี overdrive นะฮะ4 speed นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะ แล้วก็เบาะหลังนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ ผมนี่นะครับลำโพงคู่หลังไฟเบรกดวงที่3นะครับ มีให้ครบเลยนะครับ ออปชั่น 1.5e นะฮะแผงประตูสวยๆเลยนะครับ ถัดมาเรามาดูภายในนะครับ นี่นะครับ ให้ดูโดยรวมภายในนะครับ พรมเพดานต่างๆ ก็สวยสะอาดไม่มีรอยเลอะนะครับผม ไฟใช้ได้ครับผม นะฮะใครที่กำลังมองหารถ Vios รถเล็กนะครับผมหรือใครที่ต้องการรถราคาไม่ถึงแสนนะคันนี้นะฮะเป็นปี 2004 1.5e 4 ดิส2ลำดับนะครับผมไมล์200,000ไม่เคยติดแก๊สหน้าหลังเดิมนะฮะรถสภาพพร้อมใช้เลยซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับ ผมขอเปิดราคาอยู่ที่ 89,000 บาทนะดูรถได้ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับผมหรือ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0658282559 นะครับหรือจะทัก ไปทางเพจก็ได้ครับ SM Auto Car นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเก็บสัมภาระกันนะครับ ครับถัดมาดูห้องเก็บสัมภาระนะครับ ห้องเก็บสัมภาระก็ถือว่าสภาพดีครับผมพวกพรมสักหลาดต่างๆ อยู่ในสภาพที่ดีนะฮะแผ่นอุปกรณ์ฟิวเจอร์บอร์ดต่างๆนะฮะยังไม่ขาดนะฮะ ภายในสะอาดนะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินแม่แรงอยู่ครบนะครับ ล้อไหล่อยู่ครบนะครับ นี่นะครับผม อันนี้ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับผม มีล้อไหล่ครบเลยนะครับ เดิมๆเลย โอเคนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูประตูหน้าฝั่งด้านซ้ายผู้โดยสารบ้างนะครับ นี่ครับผม สวยๆเลยนะฮะไร้ริ้วรอยไร้ตำหนิ พรมวีออสอยู่ครบเลยนะครับผมมีพรมผ้ายางอยู่ครบเลยนะครับ นี่นะฮะเล่มทะเบียนนะครับผม อันนี้ผมไม่สามารถให้ดูได้นะเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์เรื่องที่อยู่ลูกค้านะครับผมได้มีทะเบียนพร้อมโอนนะครับผม นี่นะเสาบีฝั่งด้านซ้ายนะครับผมตัว นี่นะครับน็อตไม่มีขยับนะผมไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีโรยนะครับ สวยๆเลย ถัดมานะฮะประตูหลังซ้ายครับผมนี่แผงประตูสวยๆนะครับ เบาะด้านหลังสวยๆตึงๆเลยไม่มีขาดนะครับ ประมาณนี้ครับถัดมาเดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์ต้องบอกว่าสวยมากเลยนะครับ ครับโอเคถัดมาอยู่กับเครื่องยนต์ Vios นะฮะตัวนี้จะเป็นรหัส 1NZ นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc นะฮะ VVTi 16 วาล์วนะครับผม109 แรงม้านะครับคันนี้ก็ ห้องเครื่องสวยครับเริ่มจากโครงสร้างฝั่งด้านขวาตัวรถนะฮะน็อตก็มีการขยับมานะฮะเก็บสีนะครับผมแต่แก้มยังเดิมอยู่นะครับแก้มเดิมหมดเลยนะครับอันนี้ผมทำการล้างนะฮะเพื่อ ให้ดูกันชัดๆเลยนะว่าโครงสร้างตัวรถห้องเครื่องนี้เดิมสุดๆคานหน้าก็เดิมๆครับผม เดิมหมดนะครับนี่นะครับมีสติ๊กเกอร์ให้3จุด3ตำแหน่งนะครับผม ครบเลยนะครับ ใสๆเลยขาวๆเลยนะเห็นกันชัดๆนี่ฮะซุ้ม marking โรงงานต่างๆ อยู่ครบเลยนะครับ แก้มไม่มีแกะนะครับผมเดิมๆเลยนะครับกล่องฟิวส์นะฮะอุปกรณ์ต่างๆสายไฟนะฮะไม่มีขาดไม่มีกรอบนะฮะแบตเตอรี่ ปี63นะครับผมยังใช้ได้อยู่นะครับผมพอใช้ได้อยู่นะครับ โดยรวมถือว่าโอเคมากนะครับยางแท่นเครื่องก็ถือว่ายังนิ่มอยู่นะรถไม่มีสวิงไม่มีกระพือเวลาเราติดเครื่องนะครับผม นี่นะฮะปั๊ม power พวงมาลัย power นะฮะผนังห้องเครื่องสวยๆนะไม่มีการเจาะแก๊สนะครับ เดิมๆเลยนะครับครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ นะครับอันนี้ยังไม่เปิดแอร์นะครับก็ เดินเรียบนะครับผมเครื่องยนต์สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ นะฮะเครื่องนิ่งๆเดินเรียบๆนะครับผม นี่น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เดี๋ยวลองเร่งให้ดูนะครับ นะครับเครื่องนิ่งๆเดินเรียบๆนะฮะเครื่องเดินเพราะๆนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงปลายท่อนะครับ เสียงปลายท่อจะบ่งบอกถึงการทำงานของวาล์วนะฮะว่าสมบูรณ์ไหมนะครับ เนี่ย มีน้ำออกท่อด้วยนะฮะนี่นะครับอันนี้ปลายท่อนะครับผม ช่วงล่างไม่มีสนิมนะครับผมแห้งๆเลยนะครับ เสียงท่อนะครับผม16วาล์วทำงานปกติทำงานครบ4สูบเต็มกำลังนะครับผม มาปัดก็ไม่มีระบบพวกรูปเครื่องหรือสิ่งแปลกปลอมโชว์นะครับผมมี นี่นะครับ แอร์นะครับผมแอร์ก็มี4 speed ก็ใช้ได้หมดนะครับผมนี่นะครับ เบอร์3 2นะครับผมนะครับลมเย็นวิทยุ ใช้ได้ครับ
ทำให้ขาดโอกาสเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานแล้วก็สวัสดิการจาก
ใช้ได้ปกตินะครับผม นี่นะฮะ หน้าจอก็ไม่มีอะไรโชว์นะฮะปกตินะครับ รูปเครื่องไม่มีนะครับผมมีแต่นี่นะครับ อัตราเร่งนะครับ อัตราเร่ง เป็นเครื่องยนต์ 1NZ นะอัตราเร่งค่อนข้างดีนะครับผม คันนี้ Vios Gen 1เนี่ยค่อนข้างที่จะซ่อมค่อนข้างง่ายนะฮะไม่ค่อยจุกจิกนะฮะดูแลรักษา service ง่ายนะครับผมอะไหล่หาง่ายนะครับผมช่างที่ไหนก็ซ่อมได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะฮะโดยรวมตัวรถนะครับ เครื่องนิ่งเงียบครับผม เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ซื้อไปก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผม นะฮะอันนี้เปิดแอร์แล้วนะครับ เสียงพัดลมคอมต่างๆ ก็ทำงานปกตินะครับ ไม่มีไอไม่มีควันนะครับผม ครับก็ลองดูครับผมใครที่กำลังมองหารถเล็กนะหรือรถราคาไม่เกินแสนนะ แนะนำคันนี้เลย Vios Gen 1นะฮะปี 2004 จดทะเบียน 2004 2 ลำดับนะครับผมไมล์200,000นะครับผมรถสภาพพร้อมใช้เลยนะครับผมดูรถได้ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับผมยังไงผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจนะนำรถสวยๆดีๆมานำเสนอพี่ๆเพื่อนๆ FC ด้วยนะครับวันนี้ยังไงขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย